ครับผมมาถึงแล้วนะครับเมเจอร์ซีนีเพล็ก นี่เลยฮะตั๋ว4 ใบ มาเนี่ยอย่างกันผมกับลุงชัยและทีมงานมาเนี่ยอย่างครับ วันนี้ ไฟฟ้าที่บ้านดับครับ แอร์เปิดไปได้สักอย่าง บัจเจ้จะตั้งใจมาดูนะครับ VIP VF แอร์อย่างเนี้ยผมจะมารับ มานอนครับ ผ้าห่มผ้านวมมาใส่ชุดมาเรียบร้อย
แม่น
โอเคอ่ะ
โอเค
ป้าเข้ามานอนตรงไหน
ไปรับ
รับชั่วโมงป่ายรอไฟฟ้ามาไป โอ้มาแล้วครับ วันนี้จะพาลูกพี่ผมมาดูหนังเรื่อง รถทัวร์ VIP นะครับ วันนี้คนนักขนาดเนอะ มารอต่อคิวรอซื้อตั๋ว วัยรุ่นมาดูอย่างนั้น
VIP ครับ
VIP ครับ
อ๋อ มันจะม่วนว่ะ
ม่วนครับ
ว่ามันจะม่วนก่อนในความคิดอ่ะ
ผม
ในความคิด ปิ๊กเตอร์มันต้องดูอ่ะ อันนี้อู้ตามชื่อนะ
ครับ
อันนี้มาเอาอกเอาใจหมู่เดียวกันมาได้ นี่ จะมารับ จะซื้อตั๋วเข้าไปรับมาได้ มันต้องไปดูมันต้องไปดูให้หัวยัง ไปก่อนเดี๋ยวทำนี่กัน ดูก่อนตัวดูเขาบ้าง ไปซื้อเอาผ้าห่มมาเลยต้องลูกมันเพื่อนขายผ้าห่มรถแรกแจกแถมไปซื้อมาเลย
มีเสื้อแขนยาวแล้ว
อันลุงจะซื้อก่อนละ ซื้อเข้าไปรับมาได้นะ ตอนนี้ตั๋ว มา ตอนนี้ตั๋วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถทัวร์ VIP ผมกับลุงชัยจะเข้าไปรับไปนอนตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามา ถามละเอกละออน นะครับว่า เขาเข้ามาดูเรื่องอย่างตั้งใจมาดูเรื่องอย่างไป น้องสวัสดีครับ อันนี้ตั้งใจมาดูเรื่องอย่างครับดูหนังเรื่องอย่าง
เรื่องวีนา
วีนา VIP ยังมีใครดูสักคนวะ
VIP ดูไปแล้ว
อ๋อดูไปแล้วค่ะ
ดูไปตั้งแต่วันแรก
ม่วนปะ บ่ม่วน
เราเข้าไปดูคนเดียว ต้องเข้าไปดูคนเดียวถึง
ต้องเข้าไปดูคนเดียวโอเคครับผม
จะเข้าไปดูคนเดียว
นุ่นสวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องอย่างฮะ
ดูเรื่องวิมานหนามครับ
วิมานหนาม ถ้า VIP ไม่ยังมีใครดูสักคนวะ งงเลย หนังนะพอแค่อย่าบักเข้าท่า ลูกชายมาอยู่ใกล้ๆนี่ครับ ไอ้ มาแล้วครับ รถทัวร์ VIP เอามาดู กลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นอาชีพเดียวกับเราเปิ้นแสดงกันครับ เขาให้ฮู้ว่ายูทูบเบอร์ ความสามารถในการแสดง จะมีนักมอกใดครับ ปะ เข้าไปชมกันครับ เปิดยังไงวะ ใช้เปิดเลย คิงมีมืออะ
2,000 years later.
ลุงชัย ลุงชัยดูหนังที่ลุงโทนี่แสดงหรือยัง รถทัวร์ VIP ละ
ดูแล้ว
เป๋นใยพ่อง มีความรู้สึกเป๋นใย น่ากลัว
เออ มันน่ากลัวสักหน่อย ดังเสียงมันดังบ่ได้ นั่นเนาะ เวลามันยังประตู๋อะ เสียงมันจะดัง แต่มันน่ากลัวนี่มันน่ากลัว
ชอบอ่ะ
ฮะ
ชอบ
ก็ม่วนดีเหมือนกั๋น
ม่วนดี
หนังตึงเรื่องต๋ายกั๋นหมด